สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ พอดีผมจะมาแบ่งปันคำพยาน
ไม่
อของความแสนดีของพระเจ้านะครับ หลังจากที่แบบว่าผมเดินกับพระเจ้ามาประมาณสามปีแล้ว ครับ คือก่อนหน้านี้ผมก็เป็น ช่างปั้น ปั้นพวกรูปเคารพปั้นอะไรพวกนี้ฮะก็ ก็ยังไม่ได้เชื่อ แต่ว่า พระเจ้าก็ส่ง ส่งคนที่เชื่อมาก่อนผมแล้วล่ะ คือคือภรรยาของผมผู้ที่แบบว่า เดินกับพระเจ้ามาแล้วก็จริงจังกับพระเจ้ามาแล้วก็ เปิดคำเทศกรอกหูผมทุกวัน คือ <laughs> เปิดอัดมาที่โรงปั้นของผม แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ก็คิดว่าตัวเองก็ ปั้นรูปเคารพปั้นอะไรพวกนี้ก็คิดว่าจะช่วยให้แบบว่าชีวิตมันดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่ามันก็มีปัญหาเยอะแยะเข้ามา จนวันหนึ่งมันเยอะจนจนแก้ไม่ไหวละ แก้ด้วยตัวเองไม่ได้ละ ก็คือ ก็มีอยู่ทางเดียวคือต้องต้องเชื่อตามที่แบบว่าฟัง คำเทศแล้วก็ฟัง อะไรพวกนี้คือ เราก็ยอมยอมกับพระเจ้าจริงๆว่าเอ้ย เราจะต้องไปเดินกับพระเจ้าละ ก็เลยตัดสินใจว่า โอเคมา มาที่โบสถ์ผมมาเกิดที่โบสถ์เนี้ยนะฮะ <laughs> เกิดเกิดที่โบสถ์นี้จริงๆ อ่า ใหม่ๆเดิมทีก็ก็ชีวิตก็ก็มีปัญหา คือไม่ใช่ว่าพอเชื่อแล้วดีขึ้นเลยนะ คือเชื่อแล้วโดน โดนอัดซะน่วมเหมือนกันนะ คือ <laughs> พระเจ้าก็ อัดเหมือนจะปั้นรูปสักรูปหนึ่งก็ต้องนวดดินก่อน เหมือนกันฮะ ผมก็โดนนวดเหมือนกัน อ่า แล้วก็ค่อยๆปั้นให้ให้หล่อขึ้นหล่อขึ้นนะ ให้ดีขึ้น <laughs> ก็ แต่ปัญหานั้นก็ยังไม่ได้โดนแก้นะ เรื่องผมมี หนี้สินอยู่ก้อนหนึ่งที่เป็นเหมือนภูเขาประจำตัว ก็คือ แบกภูเขามาตลอดลูกนี้ จน ฟังคำเทศแล้วก็ เชื่อแล้วก็ ให้สั่ง เราสั่งทุกวันครับ เรื่องหนี้สินก้อนนี้ให้ออกไป จนมีอยู่วันหนึ่งก็มีคำ คำเทศของอาจารย์หมอ Varun นะ ที่บอกว่าเราต้องก้าว ก้าวไปก่อน ผมก็เลยเริ่มก้าวลงทะเลก่อน แล้วทะเลก็แหวก พระเจ้าก็ส่งงานเข้ามา ส่งงานเข้ามาเพื่อจะให้ผมชำระหนี้สินก้อนนี้ให้หมด ครับ ก็ผมก็เดินไปเรื่อยๆ วันนี้ผมผมข้ามฝั่งมาแล้วครับ ข้ามฝั่งมาแล้วหนี้สินก้อนนี้หมดไป ครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ พระเจ้าแสนดี แล้วก็ แค่ไม่ให้เราใช้หนี้อย่างเดียวครับพระเจ้าก็ยัง อวยพรก็คือ บ้านที่ตอนนั้นมีปัญหาจะขายบ้านจะอะไรเงี้ย ก็เลยไปคุย กับแบงค์ แบงค์ก็เลยบอกว่า เขาปรับโครงสร้างหนี้ให้หมด ว่า ถ้าผมจ่ายแบบเนี้ยผมตัดเงินก้อนนี้ออก แล้วผมจะสามารถผ่อนบ้านหลังนี้ได้เหลืออีกประมาณห้าปี แล้วก็เขาก็ยังมีเงินเงินแถมให้อีกแสนกว่าบาทเก็บไว้ในบัญชีให้ ก็คือโอเคพระเจ้าให้ของขวัญละ คือไม่ใช่แค่ใช้หนี้คือให้ให้เงินเก็บไว้ให้ด้วย แล้วก็ ความแสนดีของพระเจ้ายังยังมีไม่หมดครับ อันนี้สุดท้ายคือของแถมจริงๆคือเราตั้งใจว่าปีนี้ผมจะ ทำโรงปั้นใหม่ แล้วพระเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์ ไปแจ้งเรื่อง เรื่องการทำโรงงานคือส่งผู้ปกครองสมชายไปดู ไปจัดการ เรื่องโรงงาน ผมก็เลยว่าเออโอเคพระเจ้าตอบคำอธิษฐานแล้วแหละว่าเฮ้ยความฝันเราจะเป็นค่อยๆเริ่ม แล้วก็พระเจ้าก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งคือส่งพ่อพ่อตาคือพ่อพรบอกว่าเฮ้ยถ้าทำทำตรงนี้ก็เคลียร์ของออกได้เลย แล้วเขาก็ส่งคนมาเคลียร์ของให้เราไม่ได้จ่ายตังค์แถมเรายังได้ตังค่าเคลียร์ของอีกครับ พระเจ้าก็ส่งของแถมคือโรงงานที่กำลังจะ ทำในปีหน้าครับผมขอบคุณครับ